ก็นะครับวันนี้เราก็อยู่ในแอปหาเงินฟรีเข้าสู่บัญชี PayPal ครับก็มีเงินเข้ามานะครับสองรายการด้วยกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับจาก Point Culture International นะครับก็มีบิลเข้ามานะครับก็เวลาเมื่อ สี่ นาทีเมื่อกี้แล้วก็เมื่อ หนึ่ง ชั่วโมงเมื่อกี้ด้วยนะครับ ซึ่งนะครับผมแอปนี้สามารถที่จะถอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารได้ด้วยทุกคนแค่เรานั้นอ่านข่าวแล้วก็ได้เงินนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการหารายได้ออนไลน์หรือแอปหาเงินฟรีนะหรือเป็นเว็บลงทุนอะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์หรือช่องทางหาเงินออนไลน์ก็สามารถที่จะมาติดตามนะครับช่องของ Tech Anc ได้นะครับด้วยการพิมพ์คำว่า T E C H แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ A N C จากนั้นก็ให้ทำการกดติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าจะได้มีแจ้งเตือนเข้ามาทั้งหมดเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับ สำหรับแอปในวันนี้นะครับก็มีชื่อว่า CatSign นะครับเป็นแอปหาเงินฟรีที่สามารถทำได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ Android ก็คือชื่อของ CatSign ส่วนระบบปฏิบัติการของ iOS ชื่อว่า BuzzMax นะครับก็สามารถที่ไปโหลดได้นะครับก็แอปนี้ครับเล่นง่ายทุกคนแค่เรานั้นทำการอ่านข่าวแล้วก็ชักชวนคือแนะนำให้คนมาอ่านข่าวด้วยกันนะครับจากการที่เรานั้นอ่านข่าวในหนังสือพิมพ์ก็มาเปลี่ยนในการอ่านด้วยการอ่านในแอปพลิเคชันนะครับการที่เราอ่านข่าวในแอปพลิเคชันมันมีข้อดีอยู่ที่ว่า หนึ่ง เราได้รับข่าวสารที่เหมือนกันครับที่เป็นข่าวสารที่เราน่าจะต้องการดูแล้วก็อัปเดตเนาะแล้วก็สองคือเราได้รับเงินด้วยในการอ่านข่าวนั่นเองนะครับสามก็คือเราสามารถมีเพื่อน community นะครับในการที่เรามาเล่นแอป CatSign ด้วยกันนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมนะสำหรับแอป CatSign ในที่นี้ครับสามารถที่จะล็อกอินได้ด้วยทั้ง Facebook แล้วก็ Google Chrome ไอ้ไม่ใช่คืออีเมลนะครับก็คือ Google นั่นแหละเนาะสำหรับใครที่ทำการสมัครแล้วนะครับก็สามารถที่จะมารับคะแนนฟรีๆนะครับทั้งหมด แปดพัน คะแนนด้วยการที่มากดคำว่าใส่รหัสเชิญของฉันตรงนี้นะครับอ่ากดเข้าไปแล้วก็ใส่รหัสเชิญนะครับใครที่ยังไม่มีรหัสเชิญของเพื่อนก็สามารถที่จะใส่ของผมได้นะครับก็คือ สาม แปด สี่ เจ็ด หก เก้า เก้า นะครับตรงนี้เลยนะครับ สาม แปด สี่ เจ็ด หก เก้า เก้า คุณจะได้รับไปเลย แปดพัน คอยนั่นเองนะครับ แปดพัน คอยจะเท่ากับเท่าไหร่ประมาณ สาม บาทนั่นเองนะครับเพราะว่า สองพันห้าร้อย คอยน่าจะเท่ากับ หนึ่ง บาทด้วยกันนั่นเองนะครับวิธีการทำงานของแอปนี้นะครับก็ให้เรานั้นนะผมนะมาอ่านข่าวในตรงนี้เนาะโอเคเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆให้ดูในส่วนการถอนเงินกันก่อนเพราะว่าผมได้ถอนเงินไปแล้วก็เงินเข้ามาทั้งหมดสองยอดด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คดูในระบบนะว่าเงินเข้ามาจริงหรือเปล่าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ โอเคครับผมนะก็รอสักครู่หนึ่งเมื่อกี้มันมีโฆษณาเด้งเข้ามาเนาะเราต้องดูโฆษณาด้วย เพราะว่าโฆษณาในแอปนี้ก็คือเป็นรายได้หลักของแอปนั่นเองนะครับ โอเค การถอนเงินนะก็จะมี สอง ช่องทางด้วยกัน หนึ่ง ก็คือผ่าน PayPal ถอนครั้งละ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ สองร้อย บาท อีกช่องทางหนึ่งก็คือผ่านบัตรธนาคารนั่นเองนะ ตอนนี้แอปของ Catsai ได้เปลี่ยนการถอนเงินจาก หนึ่งร้อย ถึง สองร้อย ก็กลายเป็นแค่ สี่ร้อย บาทนะครับ ใครที่มีคะแนน สี่ ใครที่มีคะแนน หนึ่งล้านคะแนนจะสามารถถอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารได้ ส่วนใครที่มีคะแนนเพียงแค่ สองแสนห้าหมื่น คะแนนก็จะสามารถที่จะถอนเงินเข้าสู่บัญชี PayPal นะครับด้วย หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการถอนเงินกันนะครับว่าผมเคยนะครับผมนะถอนเงินไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ไม่ใช่เสเนาะ เรามาดูกันว่าผมนะครับได้ถอนเงินแล้วก็อ่าทุกคนเห็นไหมวันนี้การชำระเงินสมบูรณ์วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ ก็มีสองยอดด้วยกันที่เข้ามานะครับผมนะก็ตามนี้เลยทุกคน มันก็ตรงกับในบัญชีของ PayPal นะครับผมนะก็มีอยู่ สอง ยอดด้วยกันที่เข้ามานะครับผมนะหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ มันจะหักค่าธรรมเนียมนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาทนะถ้าเราถอนเข้าสู่บัญชี PayPal นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้คือมันมีปัญหาในส่วนของบัญชีธนาคารที่ว่าไม่สามารถถอนเงินได้ แต่ตอนนี้ระบบได้ทำการนะครับอัปเดตใหม่แล้ว สามารถที่จะถอนเงินได้เข้าสู่บัญชีธนาคารใหม่ได้แล้วนะครับ โอเคครับผมนะใครที่สนใจนะครับก็ดาวน์โหลดได้ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์หนึ่งไลค์นะครับผมสำหรับการทำคลิปในวันนี้นะสำหรับคลิปวันนี้วันนี้หรอนะโอเคไปกันเลย ในส่วนของเคล็ดลับในการหาคะแนนนะครับจากแอปนี้ก็คือ หนึ่ง ก็คือเรามาอ่านข่าวนะครับ สอง ก็คือนะครับเราไปแนะนำเพื่อนนะครับ ในส่วนของการแนะนำเพื่อนในที่นี้นะครับ เราสามารถที่จะได้รับคะแนนไป สามหมื่น คะแนน หรือ สามหมื่น เหรียญนั่นเองนะครับ ต่อการแนะนำเพื่อน ซึ่งเราจะได้รับ สามหมื่น คะแนนก็ต่อเมื่อ หนึ่ง ก็คือเพื่อนของเราคลิกปุ่มเพื่อแชร์ลิงก์คำเชิญนะครับ ก็คือว่าเพื่อนของเรานั้นได้ทำการสมัครผ่านลิงก์ของเรา สอง นะครับ เพื่อนของเรานั้นทำการลงทะเบียนแล้วก็ไปอ่านแอปนะครับ ก็คือไปอ่านข่าวในแอปนั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็นะครับผมทั้งสามก็คือนะครับเมื่อเพื่อนของเรานั้นล็อกอินครบ เจ็ด วัน แล้วก็มีคะแนนนะครับในการที่เขาอ่านข่าวหรือทำอะไรก็ตามที่เขามีคะแนนสะสมอยู่ที่ ห้าพัน คะแนนเราถึงจะได้รับไปที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คะแนนด้วยกันเนาะรวมทั้งหมดเป็น สามหมื่น คะแนนด้วยกันนะครับ แล้วก็เราสามารถที่มาเก็บเหรียญได้ตรงนี้เลยนะครับผมนะ เรากดที่หีบสมบัติแล้วก็กดรับเหรียญนะครับครั้งละ หนึ่งร้อย เหรียญด้วยกันนะครับ แล้วก็มาที่คำว่าเสนอข้างบนนะ เราสามารถที่จะมาล็อกอินนะครับในแต่ละวันนะครับ การล็อกอินในแต่ละวันนะเราจะสามารถที่จะรับคะแนนได้ก็ต่อเมื่อเรากดเช็คอินในวันนั้นนะครับ ก็ถ้าเรากดแล้วก็จะเป็นสีเทานะ แล้วก็คะแนนก็จะมีนะครับที่เขาบอกเลย ห้าสิบ คะแนน หนึ่งร้อย คะแนน หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน แล้วก็ สองร้อย คะแนนด้วยกันนะครับ ส่วนข้างบนนะครับมุมขวาบนสุดที่เป็นบวก หนึ่งร้อย ก็คือการดูวิดีโอโฆษณา นะครับ การที่เราดูวิดีโอโฆษณาเขาจะให้ผลตอบแทนก็คือให้คะแนนแก่เรานั่นเองนะครับ ซึ่งโฆษณาก็จะมีประมาณ สิบ วินาที สิบห้า วินาที หรือ สาม วินาทีนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับโฆษณาแต่ละโฆษณาด้วยกันนั่นเองนะครับ ซึ่ง โฆษณาในที่นี้เราห้ามปิดเด็ดขาดเพราะว่ามันเป็นรายได้หลักของแอปนั่นเองนะครับผมนะ ถ้าเราปิดก็คือแอปก็จะไม่มีรายได้นั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะมาดูโฆษณาตรงนี้ได้นะครับผมก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงต่อ หนึ่ง ครั้งนั่นเองนะครับผมนะ หนึ่ง ชั่วโมงต่อครั้งนะครับ โอเค ในส่วนของการถอนเงินผมก็ได้บอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนข้างหน้านี้ก็จะบอกอะไรบ้าง ยอดเงินของฉันก็คือยอดเงินที่เรามีอยู่ตอนนี้ ก็คือเป็นยอดเหรียญนั่นเองนะ แล้วก็รายได้วันนี้ก็คือเป็นเหรียญที่เราทำได้ครับวันนี้ก็คือ สี่แสนสองหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบหก คะแนนด้วยกันนะครับ คะแนนในที่นี้มันจะรีเซ็ตทุกๆวันเวลาเที่ยงคืนพอดีนะครับผมนะ ก็ไม่ใช่ที่เวลาห้าทุ่มนะครับ ของเวลาห้าทุ่มตรงกับเวลาเวลาของประเทศสิงคโปร์นะครับ ก็จะรีเซ็ตเป็นศูนย์ในส่วนของรายได้วันนี้นะครับ ส่วนรายได้ทั้งหมดก็คือเป็นเหรียญทั้งหมดที่เราเคยได้รับมานะครับ ถ้าเหรียญที่อยู่ปัจจุบันก็คือเหรียญยอดเงินของฉันนั่นเองนะ ยอดของฉันนั่นเองนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะไปเล่นได้ เล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ Android ครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ